เอาละครับ อ่า โอเคครับ โอเค วันนี้ เราก็อยู่ในเกมนะครับ Arena Breakout นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เล่น เอ็ม ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ก็คือ เอ้ย ไม่เหมือนเดิมดิ เอ็ม ยี่สิบสี่ มันเป็นคลิปใหม่ อันนี้คือ อ่า สโคปนะครับ เป็นสโคปจับความร้อนนะครับทุกคน นี่ โคตรแจ่ม บอกเลย นี่ พื้นที่ต้องห้ามนะครับ เป็นพื้นที่ไร่เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยผมจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ เป็นเพื่อนสุ่มนะครับ ไม่ใช่เพื่อนจริงๆ เพื่อนจริงๆผมไม่ค่อยเล่นนะครับ เกมแนวนี้นะครับ เพื่อนจริงๆผมไม่เล่นเลยนะครับ
Nope.
กด กดสุ่มเลยครับ อ่า ซึ่ง อ่า สโคปจับความร้อนเนี่ย ผมซื้อมาในราคา สองแสน กว่านะครับ จำราคาไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ อ่า เข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ อ่ากำลังเข้าไปสู่แมปนะครับ อ่า พื้นที่ไร่นะครับ นี่ เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อน เ พื่อนก็มีสี่คนนะ
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road,
ครับเป็น ต่างชาตินะครับ
and now the cargo is scattered all over.
ก็น่าจะอยู่ในเอเชีย เราเนี่ยแหละ
If you get your hands on a special key,
นะ โอเค
head out there and see what turns up.
ไม่แน่นะ อันนี้ก็คือสโคปนะครับ เป็นสโคปจับความร้อนนะครับ จับความร้อนเท่านั้นนะครับ นี่โคตรเท่เลยครับ อ่า อันนี้เพื่อนทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้มันทิ้งไว้ทำไม น่าจะรกนะครับ ไม่ก็หนัก ซูมไปก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจับความร้อนอย่างเดียวนะครับ ไม่น่าจะมีนะครับแถวนี้ ปกตินะครับ มันจะ มันจะเกิดแถวนี้นะครับ เนี่ย เกิดมามันก็จะโป๊ะป้ากันเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบนะครับ มันแปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้ โอเค ค้นกระเป๋าเลยครับ เผื่อมีเจอของดีอะไรเงี้ย ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าครับ ผมลงทุนมาประมาณ รวมๆนะครับ ประมาณ สามแสน สี่แสน ได้
Oh my God!
จับความร้อนนี่ก็ สองแสน กว่านะครับ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า ถ้าตายนี่ ถ้าตายนี่ ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยไม่ ไม่คุ้มเลยครับ พอดีผมมีกุญแจบ้านนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเปิดหรือยัง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย สโคปยิ่งไม่ค่อยไอ้นี่อยู่ครับ มันยังไงไม่รู้ครับ ซูมไปมันไม่ค่อยโดนตัว ผมหนีดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ไหวครับ ไม่ไหว บอกเลยไม่ไหว ส่วนกระสุนที่ผมเอามานะครับ จะมีกระสุนเจาะห้าด้วยนะครับ เป็นราคาแบบโคตรแพง โอ้ยเพื่อน โอเคเพื่อนจะออกอ่ะออกไปก่อนเลยเพื่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนบ้านนะครับว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับขาเราหมดแรง น่าจะหนักมากนะครับสโคปโอเคยังไม่เปิดครับ เราก็เปิดไปเลยครับ มาดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าครับ เริ่มจากตู้เลยครับ เสร็จเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีของดี เอ้าเชือกเชือกนี่หว่าสี่พันเองไม่เอาดอก โอเค ขอซีดี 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 โอ้ ไม่ใช่ครับ ของโคตรเกลือเลย โอเค อันนี้ อ่า เสื้อคนรวยนะครับ เฮ้ย โอ้โห โอเคได้อยู่ครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเลยครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เช็คก่อน น่าจะไม่มีตัวนะครับ เพื่อนไปก่อนผมแล้วครับ ผมต้องตามเพื่อนไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ผมก็ตามเพื่อนไปเลย เหมือนจะมี เหมือนจะมีตัวนะครับ เฮ้ย ข้างหลังเราก็มีหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันยิงผมครับทุกคน หนึ่งนัด เอาเอา สองนัด เฮ้ย มันไม่ตายได้ไงวะ หรือว่าสโคปเรามันไม่แม่นวะ เออ มันเจ็บอยู่ครับ มันเจ็บอยู่ครับทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวนะ อันนี้เจาะอะไรเนี่ย น่าจะเจาะสามหรือเปล่าวะ กระสุนผมเนี่ย แถวนี้ไม่มีนะครับ ลองส่องดู เฮ้ย นั่นไง ผมเห็น อ๋อ มันเป็นศพนะครับ เออ ส่องไปเจอศพ ศพที่ตัวเองยิง มันไม่ค่อย ผมดูไม่ค่อยออกนะครับ เนี่ย มันดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เนี่ย ว่าเราหันไปทางไหน มันก็ดูไม่ค่อยออกนะครับ เนี่ย เอ้ย มีศพครับ อ่า นี้เพื่อนเราน่าจะยิงตายนะครับ เพื่อนเราไปแล้ว เราอยู่ตรงนี้ครับ ซุ่มดูก่อนครับ ว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า โอเคครับ อยู่บนหลังคานะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับ บอทยิงรัวซะด้วย โอเค มันไปแล้วครับ ทีแรกว่าจะสอยสักหน่อยนะครับ มันหลบ หลบกล้องเราไปแล้ว สโคป สโคปไนท์ สโคปไนท์โคตรแพงเลย เนี่ยแหละ ที่ผมใช้เนี่ยแหละ บางครั้งมันก็ขายสี่แสนนะครับ แล้วก็บางครั้งมันก็ขายนะครับ สองแสนนะครับ อันนี้ผมได้ราคาถูกนะครับ สองแสน เฮ้ยได้น้ำครับทุกคนเอาไว้กิน เอาไว้กินตอนเหนื่อย เดี๋ยว ผมขอใส่ กระสุนห้าเลยแล้วกันนะครับ เจาะห้าเลย ไม่รู้มันจะใช้ดีหรือเปล่านะ โอเค ต้องลองนะครับ ต้องลองแล้ว เจาะห้ามันจะดีแค่ไหนเชียววะ บางครั้งนะครับ มันก็จะมีเสียงจิ๊บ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 อ่ะ มันแบบ เป็นเสียงบ้านผมเองนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันมีนกนะครับ โอเค ชิวๆครับ อันนี้บอท บอทนี่โคตรชิวเลย เฮ้ย เรียบร้อยครับ เจาะห้าเราโคตรแรงครับ หมอบไม่ได้อีก โอเค หมอบได้ เดี๋ยวผมขอรูทเอาปืนก่อนนะครับ โอ้ เกาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอากระสุนมาด้วย โอเค ภารกิจอะไรวะ เสร็จสมบูรณ์ อันนี้โมซินนะครับ ไม่เอาหรอก เพื่อนกำลังบวกกับใครวะ ไม่มีตัวนะครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มี เคลียร์ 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 ตรงนั้นมี มีตัวตายหรือเปล่า ใช่ครับ ตัวตาย ตัวมันนอน เหมือนจะมีคนนะครับ หรือเปล่าข้างบน เนี่ย มี มีเสียงนะครับ มีเสียง เฮ้ย มี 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 เดี๋ยวผมไปซุ่มก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ มีแต่ตัวนอน นิ่งเลย ทางนั้น เอ้ยเอ้ย สอยไปดิ ถูกไหม เหมือนเขาจะขยับหนีแล้ว น่าจะถูกนะครับ น่าจะถูกหรือเปล่า สโคปนี้ยิ่ง ไอ้นี่อยู่ เล็งไปแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะถูก มันน่าจะย้อยนะ สโคปอะ สโคปน่าจะย้อยนะครับ สะพาน ตัวสะพานมีไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรง เฮ้ย ตรงนั้น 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 ซูม ซูม เฮ้ย ไม่โดนครับทุกคน สองนัดแล้ว โอ้ ปืนผม โอ้ ลูกกระสุนปืนผมออกจะแพง แต่มันไม่โดนนี่เด็ หรือว่ามันโดนวะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัว เฮ้ย เพื่อนเราโดนยิงหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับ เพื่อนเราโดนยิง อ๋อ นึกว่าศัตรูนะเพื่อนเรา น่าจะอยู่บนหลังคานะครับ มัน นี่ไง สอยไป โดนไหมวะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนตาย อุ้ย ไม่โดนพลาด เรียบร้อย ไม่ ไม่ตายวะ ไม่ตายวะ นัดสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับ หงายครับ เพื่อนเราแบบ อือหือ ภาระจัดเลย บนสะพาน เพื่อนเรากำลังฮิวนะครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะมีคนตายคนหนึ่ง เอา เฮ้ย มี มี มีคนครับ มีคน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า หนึ่ง หนึ่งนัด สองนัด โอ้ย ว่างเปล่าอ่ะ น่าจะโดนหลังเขานะครับ เดี๋ยวผมขอหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเห็นนะครับ เดี๋ยวเขาเห็น ไม่ไหวเลย เพื่อน เพื่อนเบอร์ไอ้ ไอ้นี่ ตาย โอเค เดี่ยงไป ไปไหนแล้ววะ อ๋ออ๋ออ๋อคนละทางครับ คนละทาง บางครั้งนะครับ มันแบบมองไม่ออกจริงๆอ่ะ อุ้ย นั่นไง นั่นไง อ๋อ กดผิดครับทุกคน กดผิด กดผิด เอาไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว เฮ้ย มันวิ่งผ่านครับทุกคน เดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวผมรอ รอ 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 เฮ้ย มันไม่ออกครับทุกคน เหมือนมันรู้อะ เหมือนมันรู้อะครับ ผมยิงแทบไม่โดนเลยครับ ไปไหนเลยวะ ตรงนั้นก็ไม่มีนะครับ เฮ้ย มันไปไหนครับทุกคน โอเค เพื่อนเราตายทีละคนทีละคนแล้ว เฮ้ย เหลือคนเดียวว่ะ เพื่อนเราเหลือคนเดียวนะครับ มันน่าจะไปรูทเพื่อนเราแล้ว มันน่าจะไปเอาของของเพื่อนเราแล้ว นี่สกูปเราก็เป็นอะไรอะ เอ็น ขีดสาม สามขีดสามอะไรก็ไม่รู้ เอากระสุนเจาะห้าไปเลย เผื่อได้เจาะห้ามัน sniper อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความอดทนล้วนๆ ไม่เห็นนะครับ ไม่มีครับ เพื่อนเรา เฮ้ย เพื่อนถอยมาก่อนดิเพื่อน เพื่อนเราไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน เฮ้ย เพื่อนเรามัน มันอะไรอะ ไปดักตรงนั้นได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอาจริงๆนะ มัน มันไม่ควรดักนะครับ บอกเพื่อนถอยก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย มี มีเสียง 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 เสียงตีนใครวะ ถอยเพื่อนถอย เฮ้ย เพื่อนมันไม่ยอมถอยเลยวะ มันบอก ขอกำลังเสริมพบศัตรู กู กูเล่นสไนนะเพื่อน มึงควรถอยนะเว้ย ถอยมา ถอย อืม เนี่ย
Follow me.
ตามมา ตามมาเพื่อน ตามมา เอา โอเค
Retreat!
ถอยไม่ถอยวะ บอกว่าถอยไม่ถอย เออ เออ เรื่องของมันแล้วกัน ไม่เข้าใจสถานการณ์เลย จะเอาอย่างเดียวเนี่ยไอเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนหรือเปล่า น่าจะเป็นบอทนะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อนดีกว่า ว่ามุมนี้น่าจะเห็นหรือเปล่า ต้นไม้บังนะครับ ต้นไม้บังเลย โอ้ ต้นไม้มันบังนะครับ ไม่รู้มันจะเห็นทะลุต้นไม้หรือเปล่า ใบไม้อะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตีน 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 ตีนคนตาย น่าจะบอทนะครับ เชี่ย เพื่อนมันไม่ถอยครับ เนี่ยเนี่ย ฉันอะไรอ่ะ มันเขียนไว้อ่ะ โอ้ ปุ่มผมมันไม่สำคัญว่าฉันจะชนะหรือไม่ โอ้เยส แล้วแต่แล้วกันนะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ อ่า มัน พอมันเขา เขาเขียนมาน่าจะแปลให้ทันที มันก็เลยแปลตรงตัวไปหน่อย เอา เอาเป็นว่ามัน มันบอกว่า
Retreat!
ไม่สำคัญน่ะ การชนะของฉันไม่สำคัญนะ มันจะ มันจะพีชีพหรือเปล่าวะ โอเค พีชีพเลย เดี๋ยวฉัน ฉันรอเองอยู่ บอทหรือเปล่าวะ น่าจะบอทหรือเปล่า บอทครับ บอท ยิงหนึ่ง สอง สามตาย ตายไหมวะ น่าจะตายแหละ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันตายไหม น่าจะ น่าจะตายหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ ต้นไม้มันบังเว้ย ใบไม้มันบัง เดี๋ยวเปลี่ยนทิศก่อน เปลี่ยนทางก่อน เดี๋ยวเผื่อเพื่อนพีชีพนะ โอเค มันนอนตายแล้วครับทุกคน เผื่อเพื่อน นั่นไง พีชีพแล้ว เดี๋ยวรอให้เขามาเก็บศพเลยแล้วกัน ถ้าเขามาเก็บศพผมก็ ผมก็รอยิงอ่ะ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะ สโคปมันยิ่งย้อยอยู่ มันย้อยหรือเปล่าวะ หรือมันตรง
Enemy detected.
เยี่ยม พบศัตรู พบศัตรู เหตุผลที่ผมไม่ไปบวกนะครับ ก็ ก็เพราะว่าแบบ นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ก็เพราะว่าแบบของผมมันราคาแพงเกินไปไง มันเล่นระยะใกล้ไม่ได้ หัวแตก เอ้า ไม่โดนหรอ สอง เหมือนเขาจะรู้สึก เอ้า เอ้า ชิบหายแล้ว หาทางออกดีกว่าทุกคน ผมว่าสู้ไม่ได้ครับ มีสองตัว มีสองตัวนะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องถอดสายสะพาย แล้วก็เวลา สิบนาที เฮ้ย น่าจะไม่ได้นะครับ อันนี้ ยี่สิบนาที ขี้เกียจอ่านแล้ว เอ้ย ตัวข้างบน บอทที่เรายิงไปตอนนั้น มันยังอยู่นะครับ น่าจะไม่โดนนะตอนนั้นอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตาย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้มันเห็นไหมวะ น่าจะเห็นอยู่มั้ง ครึ่งเดียวอ่ะ โอเค ไม่เห็นครับทุกคน อ๋อ นี่นี่ทางนี้ ไม่เห็นครับ เห็นแต่ของ เฮ้ย แล้วก็มีแดงๆตรงนี้ด้วย น่าจะเพื่อนเราหรือเปล่า อ๋ออ๋อ ไม่ใช่ อันนั้นสะพาน ดูไม่ออกจริงๆ เชย โทษครับ โทษ โทษ อาจจะมองไม่ออกนะครับ เพราะว่ามัน มันดูยากครับ ไอ้สโคปอะ ดูยากจริง เฮ้ย เฮ้ย มี มี มีตัวว่ะ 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 มีตัว สอง เรียบร้อย หนึ่งนัด หนึ่งนัดครับ เจ็บ เอาไปไหนแล้ว สโคปดูยากครับ โอเค ช่างมันครับ ปล่อยมันวิ่งไปครับ เราก็ไปหาของต่อครับทุกคน ผมก็จะไปหาของที่ไออะไรว่าคอกม้านะครับ เดี๋ยวรีโหลดกระสุนก่อนนะครับ เพราะว่ากระสุนมันเกือบว่างเปล่าแล้วครับ ไม่รู้จะมี มีตัวหรือเปล่า ที่แน่ๆน่าจะมีโอ อันนี้ปลดล็อกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมีเสียงครับ มีเสียง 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 สไนเลยด้วยกัน เดี๋ยวปรับก่อน โอเค เฮ้ย นั่นไงครับ โอ้ย ซูมยากครับทุกคน ปลายกระบอกปืนมันติด ติดกำแพง นั่นไงครับ เห็นแต่หัว ยิง เฮ้ย ไม่ย้อนเลย ไม่ย้อยนะครับทุกคน ไม่ย้อยนะ น่าจะโดนแล้วมั้ง น่าจะโดนแล้ว หรือเปล่า นั่นไง หนึ่งนัดเรียบร้อย เจ็บครับ เจ็บ บอกเลยร้องแบบนี้ต้องชาร์จนะครับทุกคน ชาร์จด้วยปืนไอ้นี้เลย ปืนชาร์จ ไม่รู้ปืน ปืนมันชื่ออะไร หัว หัวแตก เอ้ย ไม่ใช่หัวแตกดิ ยัดตัวแตก เฮ้ย ปืนดีมากครับ ตัว ตัวนี้ ปืนดีมาก ปืนดี เดี๋ยวขอกระสุนก่อนนะครับ เคลียร์ของครับ เรียบร้อย ปืนโคตรดีครับ นี่เหลือครึ่งเดียว เดี๋ยวค้น ค้นของครับ มี มี มีเสียงตีนครับข้างหน้า เชือกนะครับ ไม่เอาดีกว่า โคตร โคตรไร้ประโยชน์เลย เรียบร้อย ปืนดีคุมดีนะครับ อ่า อันนี้ไม่ ไม่เห็นจะดีเลย ปืนนี้ โอเค ไม่ ไม่มีใครมานะครับ โอเค งั้นผมขึ้นไปดูเซฟบนคอกม้าก่อนนะครับ น่าจะยัง ยังไม่มีใครเปิดหรือเปล่า เพราะว่าข้างล่างก็ไม่มีใครเปิดนะครับ ผมก็เปิดไปแล้วอันนึง ไม่ใช่เซฟนะอันเมื่อกี้ มันเป็นอะไรพวกระเบิดอะ เฮ้ย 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 ได้ของดีเฉยครับทุกคน สี่แสน ทีแรกก็นึกว่าจะได้เชือกสองอัน โธ่ ได้ของดีครับ สี่แสนเลย สี่แสนห้านะครับ เรียบร้อย แจ่มครับทุกคน อย่างนี้ก็ชิวๆเลยดิ ซื้อสโคปจับความร้อนมา สองแสน ได้ของ สี่แสนห้า คุ้มจัด เฮ้ย อันนี้ปืนอะไรอ่ะ ปืนหรือเปล่า ปืนดี เฮ้ย ปืน ปืนใหม่เหรอ ยังไม่เรียนรู้เลย อันนี้ อันนี้ราคา ราคาชิ้นมันไม่ค่อย ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ สองร้อยไม่เอาเดียวกัน อันนี้ สองหมื่นนะ เดี๋ยวมาดูกระสุน เฮ้ย วิธีการดูกระสุนสุนมันเลยเนี่ย มันจะดูยังไงวะกระสุน ฮะ จับขึ้นมาดูเนี่ยนะ อะไรวะ เฮ้ย มี มี เดี๋ยวเทสเลยแล้วกัน เฮ้ย เหมือนจะเป็นปืนรัวนะครับ ทีแรกนึกว่าลูกซอง โอเค ดับไป โมซินว่ะ ข้างในบ้านมีอะไรบ้างวะ เผื่อมีคนดักนะครับ ขอระวังไว้ก่อน โอเค ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มี ค้นเสื้อก่อนเลย ค้นเสื้อ โอ้ เตะป่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้กำไรนะครับ สี่แสน เปลี่ยนกระสุนก่อนนะครับ เจาะห้าใส่ไปเลยครับ เจาะห้าของเราปลายแดง นี่ เกือบเต็มครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอ <laughs> ผมขอ เชี่ยเชี่ยเชี่ย พูดไม่ชัดแล้ว ผมขอพูด เอ้ย ผมขอขึ้นไปก่อนนะครับ พูดไม่ค่อยชัดแล้ว เริ่มพูดไม่ชัดแล้ว <laughs> เสียงหลงเฉยเมื่อกี้ ผมคอ ผมคอเฉย ผมขอครับ ผมขอ โอเค เฮ้ย มี quest ด้วยครับทุกคน อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมลองไปตาม quest นะครับ เฮ้ย มีกล่องเหลืองด้วยครับ ตรงนี้นะครับ ของดีเยอะนะครับ ส่วนมากจะเจอของใหญ่ จริงด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กี่บาทเนี่ย เก้าพัน สวย เอามาแทนเชือกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือก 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 สี่พัน ไม่เอา เอาทิ้งนะครับ เอา เก้าพัน น้ำหนักเริ่มขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะหนักกว่าเชือกนะครับ กินน้ำ ไม่ ไม่ดีกว่าครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดหลอดเลย วิ่งไปก่อนครับ ค่อย ค่อยกินครับ ตอนนี้เรามาอะไรวะ เขาเรียก เขาเรียกลงสีป่ะ น่าจะไม่ใช่นะ กินน้ำเลย น้ำเนี่ยมันจะเพิ่มค่าที่มันอยู่ตรงขาครับ เฮ้ย มี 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 มีตัว มันใช้ปืนอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย มันใช้ปืนอะไรวะ มันทำไมแรงจังวะ เหี้ย แขนหักเลยครับ แขนดำเลย มี มีตัวอีกครับ มีตัวอีก จะรอดไหมเนี่ย แขนดำแล้ว แขนดำหนึ่งข้างแล้ว อยู่ยากแล้วตอนนี้ พาราไปก่อนครับ พารา แก้เจ็บปวด แก้ปวด สอง โอ้ย หมด หมด เอาไงดี ไม่มี ไม่มีพกด้วยดิ หนึ่ง สอง เรียบร้อย เฮ้ย มันปวดแขนเร็วนะเนี่ย แทบเดินไม่ออก โอ้โห ยก ยกปืนแต่ละทีแบบ โอ้โห ยกปืนแต่ละทีแบบ ค่าแขนแบบ ลดลงแบบเยอะมากครับ เดี๋ยวปืนก็สายเรียบร้อย เนี่ย ค่าแขนแบบลดลงโคตร โมซินครับ ว่าแล้วทำไมยิงแขนแล้วหัก โมซินน่าจะกระสุนเจาะสี่หรือเปล่า ยิงโหดขนาดนี้ เวทอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร ไปดูก่อน ได้เหรียญวะ เอาเหรียญ เหรียญแพงอยู่ ได้อยู่ เอาไปขายได้ กำไร กำไร เดี๋ยวนี้ก็กำไรละ สี่แสนละ เฮ้ย เฮ้ย สองหมื่น สองหมื่นทำไงดีวะ เคลียร์ครับ เคลียร์ของครับ เคลียร์ของ ใส่ไม่ได้ อ๋อ เอาใส่ข้างบนแล้วกัน เอาเหรียญ เอาเหรียญไว้นั่นแหละ อันนี้แพงกว่า หกพัน เลย อืม เควสอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ หายไปแล้วนะครับ น่าจะสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วครับ โมซินไม่เอาหรอครับ เอาอันนี้ดีกว่า กลับดีกว่าครับทุกคน เฮ้ย อันนี้เปิดยังวะ อ่า หน้าเปิด เผื่อได้โมเตลอะไรอย่างงี้ วิทยุอ่ะ เอา กลับเลยแล้วกัน เหลืออีกสิบเอ็ดนาทีแล้ว ตรงไหนวะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ไกลอยู่ ไกลอยู่ อย่าโดนดักก็พอ เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอา ลงทุนสอง เอ้ย ลงทุน สี่แสนนะครับ รวมๆสี่แสน ได้กลับมาสี่แสนห้า คุ้มจัดเลย ลงทุนนะ สี่แสน เดี๋ยวผมก็จะเอาไป ไอ้ของที่ผมลงทุนนะ ผมจะเอาไปขาย ขายแบบกำไร โอเค กำไรตอนนี้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้าบาท สังหารสิบสามนะครับ สังหารสิบสามนี่ก็คือสังหารบอทนะครับ ไม่ใช่สังหารคน คน พูดไม่ค่อยชัด เฮ้อ โอเคเลย นี่ ได้ของดีด้วย แล้วเพื่อน เพื่อนเราก็ไปตายตรงเนี้ย โมเตลเนี่ย บอกให้ถอยมันก็ไม่ถอยนะครับ ยีสิ่งเล็กๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิจกรรมสำเร็จล้มเหลวล้มเหลว โอ้ยเชี่ย เพื่อนมันพูดไม่ฟัง โอ้ยครับ สำหรับใครที่ไอ้นี่นะครับ ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย ดูคลิปให้ ให้จบด้วย นี่ เดี๋ยวผมแยกออกมาก่อนนะครับ นี่ นี่เลยครับ พี แซด สาม นี่ แล้วก็ปืน เฮ้ย เน็ตโหลดครับทุกคน นี่เลย อันนี้คือไม่รู้ อันนี้ สี่แสน สี่แสนห้า สี่แสนเจ็ด เอาไปขายเลยครับทุกคน เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งขาย ดูราคาก่อนนะครับ ขายไอ้นี่ ขายสายข่าวก็ สี่แสนห้า ขายปกตินะครับ สี่แสนเจ็ด เลย โคตรคุ้ม สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนห้า สี่แสนเจ็ด โอเค อันนี้กระสุนนะครับ ออกมาเลยครับ บอกเลยสุดยอดมากครับ ลงทุนครั้งนี้แบบสุดยอด ไม่ตายกลับเหมือนคลิปอื่นๆ นี่ขายเลยครับทุกคน สองแสนแปด เนี่ยว่าแล้วทำไมมันแบบหนัก สองแสนแปดเองโอ ขายสี่แสนได้ไหมวะ ขายสี่แสนเลยแล้วกัน นะ กำไรกำไรสี่แสนห้า หรือว่าสี่แสนหนึ่งดีวะ เอา เอาเท่านี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ขาย ขาย ฮะ อ๋อ ยังไม่ขายนี่หว่า กดผิด กดผิด อ่า เอาสูงๆเลยแล้วกัน สี่แสน แป๊บหนึ่งนะ เพิ่ม เพิ่มได้นี่หว่า เอาสี่แสนห้าเลยแล้วกัน ขายเผื่อไว้ ถ้าไม่มีคนซื้อก็จะไปรับเอาคืน ห้าแสนเลย อ่า โคตรคุ้มครับ ถ้าขายได้นะ ผมจะไปเอาไปซื้อไอ้ thermal หรือว่า Night มาเล่นนะครับ Night น่าจะมองง่ายกว่านะครับ ผมจะไปเอา Night มาแล้วก็เอา snipe ไปเล่นนะครับ นี่เลย โคตรเจ๋ง ขายไปครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ตามที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ ผมขอลากันไปก่อนนะครับ โอเคครับ บายครับ